สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับสมาชิกนะคะ ที่ติดตามปิ๊กในช่องทาง YouTube นะคะนะกางเกงที่อยู่ด้านหน้าเนี้ยนะคะ ที่ปิ๊กจะอ่าตั้งใจแบบ present มาก ๆ เลยตัวนี้เป็นกางเกง original short นะคะ เป็นกางเกงแบบ original ชายหญิงค่ะ แล้วก็จะเป็นคละนะคะ คละไซส์คละเนี่ยค่ะ คละสีนะคะ เน้นๆเป็น cotton นะคะ กระสอบตัวนี้อยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ กระสอบหนึ่งอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าตัวนะคะ ประมาณ ร้อยห้าสิบ ตัวเนี่ย ตัวที่หุ่นนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ยค่ะสำหรับด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นเกงคาปิค่ะกางเกงคาปินะคะ คาปิตัวนี้เป็นคาปิเกรด A ค่ะ อยู่ที่กระสอบละ สองพันแปดร้อย นะคะ สีคละเลยค่ะ เป็นกางเกงรวมผ้านะคะ เป็น cotton เป็นยีนนะคะ คละเคล้าคละสีเนาะค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นกางเกงนะคะ elastic นะคะ elastic คืออะไร elastic คือหัวยืดค่ะนะคะ ไซส์ก็จะเป็นแบบไซส์แบบประมาณแบบถามว่าประมาณ L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ค่ะนะคะ ตามนี้เลยนะคะ L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อแฟชั่นนะคะ ไซส์ปกตินะคะ ไซส์ปกติตัวนี้ สองพันแปดร้อย เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นแสก oversize อันนี้เป็นแสก oversize นะคะ แล้วนี้เป็นเกง oversize กางเกงยีน oversize นะคะ ตามนี้เลยเนี่ยค่ะ กางเกงยีน oversize นะคะ อยู่ที่ประมาณร้อยตัวเหมือนกันนะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่ติดตามปิ๊กใน YouTube นะคะ สนใจงานตัวไหนนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เพจโกดังบ้านpikนะคะนะฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้สินค้านะคะที่ราคาเบาเนาะนะคะ ฝากด้วยละกันนะคะสวัสดีค่ะ